สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งฟ้าค้าที่ดินพาทุกท่านมาพบกับที่ดินราคาถูกนะคะ ที่ดินสวยราคาไม่แพงนะคะ พิกัดที่ดินแปลงนี้อยู่คลอง 9นะคะคลอง 9ฝั่งตะวันออก เข้าจากถนนหลักรังสิตนครนายกแค่เพียง 10 กิโลเมตรนะคะ ที่ดินของเราเข้าไปบริเวณซอยนี้เลยนะจ๊ะ อยู่ระหว่างซอยบุญไพศาล1กับซอยบุญไพศาล2นะคะ คลอง 9หนองเสือเสนอขายเพียงไร่ละ1,200,000 บาทนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนจ้ะ บรรยากาศแปลงที่ดินจริงนะคะ เข้าซอยนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าวิ่งอันนี้เป็นถนนหลักรังสิตนครนายกนะคะ อันนี้วิ่งไปทางคลองหลวงหนองเสือได้นะ ที่ดินของเราเข้าไปบริเวณซอยนี้เลยจ้ะ เข้าไปประมาณ 600 กว่าเมตรนะคะ ที่ดินอยู่บริเวณนี้ ถมเพิ่มประมาณ 1 เมตรกำลังสวยนะคะ อันนี้บริเวณแปลงจริงหน้าแปลงที่ดินทางเข้าแปลงที่ดินนะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน ห่างตลาดนัด ห่างเซเว่นแค่เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ CJ ห่างตลาดทรัพย์มงคลนะคะ ประมาณ 2-3 กิโลเมตรเท่านั้น บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านตลอดซอยนะคะ สนใจติดต่อหาฟ้านะคะ ว่างอยู่ 1 ไร่สุดท้ายนะลูกค้าจ๋า1 ไร่ 5 ตารางวานะคะ เสนอขายเพียง1,200,000 บาทเท่านั้นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอน สนใจติดต่อหาฟ้านะคะ เบอร์ฟ้า 0822573957 จ้า ID Line ฟ้านะคะ 0829415017 ค่ะ แล้วพบกันที่สำนักงานที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ